สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบอีกแล้วนะครับผม โอ้โห MU คันนี้ครับ ใหม่ป้ายแดงอีกคันนะครับผมก็ติดเทอร์โบนะครับผม ก็เดิมๆออกมาครับก็อย่างที่เราเคยไปลองและรีวิวให้ดูนะครับเดิมๆก็คือเวลาไถ2 high นี่ก็รถไม่ค่อยมีกำลังครับถ้าจะ high หนึ่งก็ยังช้าถ้าจะ low สี่ก็เข้าลึกก็ช้าอยู่นะครับผม บางคนเคยขับรุ่น L มาขับ MU นะครับ ก็ค่อนข้างจะแบบว่าอารมณ์ร้อนกันนิดนึงนะเพราะว่ามันเหยียบแล้วมันไม่ไปนะครับ ครับพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม MU 49 ใหม่ป้ายแดงครับอันนี้ก็เป็นโครงซิ่งนะครับผม step ที่3นะครับผมพร้อมท่อไดเต็มใบครับผม3นิ้วนะครับผมเสียงโหดๆไปเลยนะครับผม นี่ครับใหม่ครับใหม่ใหม่ใหม่ โอ้โหใหม่ป้ายแดงนะฮะ ก็คือ ออกมาแล้วแบบว่าขับแล้วไม่ถูกใจก็ติดเทอร์โบครับผมลูกค้าชอบเสียงในโขงซิ่งนะครับ ก็จัดเป็นแบบโขงซิ่งครับก็เทอร์โบเรามีหลายแบบหลายราคาครับแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับเราไม่ได้บังคับว่าคุณต้องเอาตัวแพงนะตัวถูกก็มีครับผม ก็เริ่มต้นที่10,000กว่าบาทนะครับผม ไปถึง 20,000 กว่านะฮะก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับ งานเราก็ทำตามสเปคสำหรับตัวนี้เป็นโครงซิ่งครับตัวนี้ไม่มี wastegate คุมนะครับเราจะใช้หลักการก็คือเราจะกึ่งโครงนะฮะกึ่งโครง เพื่อลด boost เอาครับผมประมาณนี้ แล้วถ้าใช้ไปนานๆความร้อนจะมีปัญหาไหมเรื่องความร้อนไม่มีปัญหาแน่นอนครับเพราะว่าโครงตัวนี้เราทำเองเรารู้ว่าหลักการมันเป็นยังไงครับ เราไม่ได้แบบว่าไปจ้างเขากึงแล้วก็มาพูดว่าเป็นของตัวเองนะครับถ้าใครเคยมาอู่ช่างบิ๊กนะครับจะรู้ครับเครื่องไม้เครื่องมือมีทุกอย่าง งานบางทีก็ช้าบ้างนะครับยืนกึ่งตะโคงนะครับผมใช้เวลาเกือบ2ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้เทอร์โบตัวนี้ขึ้นมา ครับตัวนี้เป็นตัวแท้นะครับผม แท้ตอกรหัสนะครับผมตอกรหัสที่แกนเทอร์โบนะฮะ หายากครับเป็นของหายากครับอันนี้ลูกค้าสั่งจองไว้นานแล้วเพิ่งหาของได้ ครับ ก็มีคำถามหนึ่งนะครับมันมีแบบว่า ลูกค้าเคยถามศูนย์ว่าเอ๊ะทำไม MU ไถผาน7ไม่ได้เขาบอกว่า ผาน7มันหนักเกินไป ลองหาผาน6มาลองดู โอ้โหใครจะ ว่าผาน7นะครับผาน6เนี่ยยิ่งกินเยอะยิ่งหนักกว่าผาน7นะครับ มันไม่เกี่ยวเลยครับถ้ากำลังรถมันได้ยังไงมันก็ไปได้นะครับ แต่ถ้ากำลังรถไม่ได้ก็อย่างที่ว่าครับ จะไฮหนึ่งก็ไม่ไหวจะไฮสองก็ไปไม่ได้ครับถ้าดินแห้งๆก็ไปได้เจอเหนื่อยๆหน่อยก็กำลังเหยียบไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองไปใช้งานดูว่าจะแรงกว่าเดิมไหมเอาลองทั้งไฮหนึ่งและไฮสองครับว่าจะไถนาจะแรงจะจวดไหมโอเคไปชมกันครับ ก็มาถึงพื้นที่ลองแล้วนะครับผม สวัสดียามบ่ายๆครับผมวันนี้แดดร้อนมากนะครับผม36 องศานะฮะ นะครับไปเร็วๆเลยครับผม2ไฮนะครับ ถ้าใครอยากไปแรงก็เหยียบแรงๆครับผมตับแตกแน่นอนครับผมดูแต่รอยขี้ไถเดิมไถไว้นะ จาน7นะครับผม MU โอ้ฝุ่นอย่างเยอะนะก็ช่วงนี้ยังฝนไม่ตกครับเหมือนพายุจะเข้านะครับแต่ฝนยังไม่ตกเลย เราจะยืนอยู่ไกลๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงที่แบบชัดเจน จะได้ไม่แบบว่าซื้อเทอร์โบไปแล้ว ว่าโอ้โหช่าง ตอนถ่ายเหมือนเสียงมันใสครับเหมือนเทอร์โบตัวที่เป็นเสียงแหบๆใสๆอ่ะ ผมก็บอกอยู่ว่าเสียงมันใสนะคุณก็ ฟังในคลิปมันหวานมันไม่หวานนะครับตามจริงอ่ะมันจะแหบๆใสๆนะครับถ้าเป็นโบตัวนั้นแต่ถ้าแบบนี้หวานนะฮะฟังเสียงดีๆฮะ นี่เป็นท่อ3นิ้วนะครับเสียงยิ่งโหดไปเลย มีเวทด้วยนะครับผมน่าจะข้างละ50กิโลได้นะฮะ เวทใหญ่อะ เดี๋ยวเราจะลงไปรีวิว ให้ผู้ชม อยู่ใกล้ๆนะฮะ ให้ฟังเสียงแบบสมจริงกันหน่อย ดู โอ้โหรอยขี้ไถ เห็นแล้วก็ปวดตับนะท่านผู้ชม คือไถ2ไฮนะ ก็เดิมๆอย่างที่ว่าครับศูนย์ยังบอกเลยครับว่าให้ไปหาผาน6มาใส่ฮะแต่ลูกค้าก็ว่าโอ้ผานก็แพงนะครับ ไม่ใช่ 4-5 หมื่นเนาะครับสู้เราลองติดเทอร์โบดูครับผมลองเปิดใจดูครับผม อ่านว่าติดแล้วมันพังมันไม่ได้พังหรอกครับผมมันอยู่ที่คนขับมากกว่านะฮะคนขับทนก็ทนนะครับผมอ่านคนตีนผีนะครับแล้วจะถามหาความทนทำไม ลองฟังเสียงครับเป็นยังไงเสียงหอนลากยาวๆ เสียงยังโหดเลยครับ2ไฮวิ่งสบายๆครับ เนิร์ดๆก็เอาอยู่ครับผม ถ้าลมๆจริงๆนะครับก็ต้องมีไฮหนึ่งบ้างนะครับผม โอ้โหวันนี้อากาศร้อนมากนะครับ โหดจริงครับผมเสียงอย่างนี้ฮะ โอ้โหฝุ่นก็เยอะนะ นี่ก็คือลอง2ไฮนะครับผม กับบรรยากาศนะครับภายนอกน่าจะ36องศาแล้วครับวันนี้ วันนี้เราก็ออกมาติดตั้งเทอร์โบเกือบจะ1เดือนแล้วนะครับผมที่เราไม่ได้อยู่ร้านนะฮะก็เหลืออีก5คันสุดท้ายแล้วครับแล้วก็จะกลับร้าน นะฮะก็เหน็ดเหนื่อยกันมานะครับ1เดือนนะครับไม่ว่าจะขึ้นเหนือนะฮะขึ้นเหนือแต่ไม่ลงใต้นะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่บุรีรัมย์นะฮะ ติดเทอร์โบก็ต้องลองรถให้ดูกำลังด้วยครับว่าไม่ใช่ดังแต่เสียงแล้วรถไม่แรงนะครับ เราก็จะให้เจ้าของรถได้ลองบ้างครับเป็นไงเสียงบริเวณนี้ เพราะเปล่าโอ้ดังวิดวิดนี่แหละครับผมเสียงที่ดีมันต้องดังงี้ฮะ ถ่ายอยู่ไกลๆต้องได้ยินนะครับผมไม่ใช่ว่าไปถ่ายใกล้ๆแล้วบอกว่า มันวิดวิดหวานๆนะครับมันไม่ใช่นะครับมันดังถ่ายไกลก็ดังนะครับ
หนึ่งให้สองผมลองมึงไงครับ
โทษน้ำ
<laughs>
เนี่ยฝีมือเจ้าของรถต้องขับอย่างนี้ฮะ เราไม่ใช่เจ้าของรถเราไปกล้าขับแรงของเขา นี่ไฮ2นะครับผม นี่เราก็รีวิวแบบสาธิตนี่ test กำลังแบบเต็มที่โอ้โห เป็นไง โอ้โหเสียง ยังโหดนะฮะ นี่เจ้าของรถเองนะครับผม พังไม่กลัวครับกลัวแต่ไม่แรงนะฮะ โอ้โหไปเยอะนะฮะ น้ำหนักรถกับเวทอีกน่าจะ100 โลนะครับผมเวทหลัง ว่าติดโบแล้วต้องจำเป็นต้องขับแรงไหมมันไม่จำเป็นหรอกครับแต่วันนี้เรารีวิวให้ดูนะครับ ว่าประสิทธิภาพมันถ้าขับแรงมันก็ไปแรงนะ เป็นยังไงผมยืนถ่ายอยู่ไกลๆเสียงยังได้ยินเลย ก็บอกแล้วถ้าโบมันดังถ่ายอยู่ไกลแค่ไหนมันก็ดังนะฮะ ก็เดิมๆเจ้าของรถมีรถอยู่2คันนะครับผมก็บอกแล้วพังไม่กลัวกลัวแต่ไม่แรงนะครับ โอ้โห เสียงนี่ยังโหดนะฮะ ยืนใกล้ไม่ได้ครับผมแสบหูอันนี้ต้องระยะไกลๆเลย ไม่หมดโอ้โหไปได้ฮะ นี่แหละครับผมถึงเรียกว่าเทอร์โบฮะเสียงโหดจริงนะฮะ ผมยืนถ่ายอยู่ไกลยังได้ยินเสียงที่ชัดเจนเลยครับ นี่ครับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ใครอยู่อีกบ้านหนึ่งได้ยินอีกบ้านหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความร้อนนะฮะ โอ้โหเสียงโคตรแสบเลย เรามาดูความร้อนนะครับว่าขับแรงขนาดนี้กับบรรยากาศภายข้างนอกเนี่ย30 กว่าองศานะครับ36นะครับวันนี้ ครับร้อนมากครับผม หรือว่าความร้อนจะอยู่ระดับครึ่งเหมือนเดิมไหมหรือจะเพิ่มหรือจะลดน้อยลงนะครับกับฝุ่นขนาดนี้ นี่ครับผม เสียงโอ้โหเสียงแสบหูเลย โอเคครับผมเดี๋ยวมารีวิวความร้อนให้ดู ครับ นี่ความร้อนนะครับ ความร้อนก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับผม รถรุ่นใหม่จะเท่าเดิมนะครับผมหรือบางคันจะขึ้นนิดนึงบางคันก็ต่ำกว่านิดนึงต่ำกว่าครึ่งนะครับคันนี้ต่ำกว่าครึ่งนิดนึงนะครับ ก็หักลบกันไปก็ประมาณนี้นะครับรถใหม่ๆไม่ต้องกลัวครับกับบรรยากาศภายนอก30 กว่าองศา ดูครับ แต่ช่วงนี้ฝนยังไม่ตกนะฮะ ครับเสียงเป็นยังไง จี๊ดๆครับโหดๆไปเลยครับผมตามที่รีวิวให้ดูนะครับผม2ไฮก็สบายๆนะครับอยู่ที่ฝีมือคนขับด้วยครับรถจะแรงไม่แรง ถึงรถแรงคนขับไม่มีฝีมือไปไม่ได้ด้วยกันนะฮะ ครับก็มีเวทนะครับผมอันนี้ก็น่าจะข้างละ50 โลครับเวทใหญ่ก้อนใหญ่นะครับ ก็เป็นผาน7 MU 49รีวิวเสียงนะครับ MU 49 โอเคนะครับผมเสียงวิดๆหวานๆอย่างนี้เลยนะครับผม ดู มุมนี้ก็วิดครับมุมนี้ก็วิดนะไม่จำเป็นต้องถ่ายได้นะครับผม ตามที่รีวิวให้ดูครับ เสียงตัวนี้ไม่แหบไม่ใสแน่นอนครับผม เพราะครับเพราะเลยครับผม มี10เต็ม10นะครับผมโอเคครับส่งงานครับผมที่อำเภอพระพาชัยนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าครับ ฮะท้ายแล้ว